สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ ISU-152K นะครับ เป็น TD ของโซเวียต เป็น TD ที่ไม่มีป้อมนะ แล้วก็เป็นปืนที่โหดมากในเรื่องของการเจาะเกราะ แล้วก็ในเรื่องของ damage แต่ว่า แม่นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งผู้เล่นชื่อว่า ยูนิคอนนะยูนิคอนนะ ยูนิคอนอยู่ใน map เวสฟิล ใช่ปะ <laughs> ใช่เวสฟิลนะครับ นัดแรกครับ โอ้โห ซัดด้านข้างป้อมของอีมิว1ไป 828โอ้โหหาจุดยิงดีมาก แต่ตอนนี้โดนเห็นครับ ในเกมนี้อยู่ใน map เวสฟิลเกิดทางฝั่ง เหนือนะ แล้วก็ อยู่ในห้อง tier 8ล้วนๆ มี arty ข้างละ1คันนะครับ ซึ่ง ยูนิคอร์นนี่มาเล่นตรงกลาง map เลย ตรงกลาง map เลย แล้วก็ cross เข้าไปยิง heavy tank เมื่อกี้นัดเมื่อกี้นี่คือแบบ 800 นะ แล้วตรงนี้ครับ VK 7501K ครับ โอ้โห 700 ถ้วนๆ แล้วบล็อกได้เฉยนะ โอ้บล็อกเขาได้เฉยเลย น่าจะยิงเข้ามาตรงแผ่นรองปืน damage ต่อนัดดีมากๆนะ แล้วก็เจาะดีมากๆ มีแค่เรื่องของความแม่นนี่แหละ ที่แบบ ต้องลุ้นต้องลุ้น อีมิวคันเดิมครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาเล็งพอสมควรเลยล่ะ มีคนเหมือนจะมีคนบลายมานะ2 นัดนี่ 1,500 ไปแล้ว โอ้โหสะใจ คันนี้มันมีดีตรงนี้แหละเนี่ยมันยิงทีนึง <laughs> มันสะใจสุดๆ แต่ก็ต้องใจเย็นๆหน่อย แล้วก็อีมิวครับเรียบร้อยครับ เหลืออยู่ 592 เรียบร้อยครับ เก็บไป1 kill ครับ แล้ว VK 7501K คันเดิมครับ อยู่หลังบ้านนะ มี112ครับขยับเข้ามาด้วยนะ ทางด้านซ้าย ยูนิคอร์นเห็นแล้วครับ หันตัวรถมาปั๊บ มีบ้านบังอยู่แต่ว่า VK ครับวิ่งผ่านตรงนี้เห็นแล้วด้วยรีบยิงครับแต่ก็โดนครับ710แล้วโดนสกอร์เปียนจียิงเข้ามาทางฝั่งนี้400กว่า โอ้ตอนนี้โดนล้อมครับแต่ว่าทางซ้ายนี่ก็ยังมีอะไรบังอยู่นะ แล้ว112แหมนัดนี้พยายามจะยิง ทะลุกำแพงแต่ว่าไม่โดนนะครับแล้ว112เขาไม่ได้เล็งมาทางนี้ด้วยยังพอมีเวลาอยู่ โหลดหน่อยโหลดหน่อย เพจล่างตรงนี้ จุกๆไป749เหมือน112จะไม่เห็นด้วยนะ ยิงฟรีครับตรงนี้ อีกนัดหนึ่งนี่ล่วงแน่แล้วไม่ขยับหนีด้วยขยับนิดนึง โอเค แม่112นี่ขยับไปก็ โอเคครับเพื่อนในทีมเก็บไป แรงสะใจนะ แรงสะใจจริง ของเขาแรงจริง สกอร์เปียนจีครับอยู่ตรงนั้นครับ last spot แล้วเพื่อนเห็นแล้วด้วยเล็ง เล็ง ซัดโอ้โห790โอ้โห แต่ละนัดแต่ละดอกบอกเลย โหดจริงเอ้ามีซู130ด้วย ซู130ยังโหลดเสร็จแล้วอุ้ยโดนเฉยโอ้เป้าใหญ่ๆก็โดนเหมือนกันครับ787โอ้โห สุดยอด สุดยอดความสะใจ แม่แต่ฝั่งตะวันออกนี่โดนรถเร็วนี่ดันกันเข้ามาเต็มเลยนะ ยูนิคอร์นวิ่งมาเล็งครับ เล็ง122 TM แต่ไม่โดนครับไกลด้วยเป้าใหญ่ด้วย แม่รถเร็วฝั่งนู้นนี่เขามาลุมรถเร็วของเรานะโอ้โห แอสตันเล็ก122 TM ยูนิคอร์นหาช่องยิงโอ้เพื่อนบังกันเต็ม ต้องหาช่องยิงใหม่ทางขวามือโบลาตรงนี้ครับ โบลาตรงนี้ยิงครับแม่แต่ไม่โดนครับนึกว่าจะโดนอีกเป้าบานๆใหญ่ๆขนาดนี้ เหลืออีก3คันครับเหลือโบลา122 TM แล้วก็อาร์ตี้ครับ ลอเลน155 โหลดใหม่เป็นลูก HE ครับกะว่า เอามายิงแบบว่าจุกๆไป วิ่งเข้าหาโบลาดครับ ลองดูซิว่าถ้าเจอโบลาดนี่ยิงเข้าไปนัดหนึ่ง HE นี่เท่าไหร่ เท่าไหร่ แต่โบลาดนี่ไวมากนะไปแล้วนะหายไปเลยนะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว ยูนิคอร์นนี่รอครับ รอยิงอย่างเดียวนะ เพื่อนวิ่งเข้า มีคนเห็นอาร์ตี้ครับตรงนี้แล้วก็ไม่ทันครับแหม คันสุดท้ายโบลาดอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆตรงนี้เอง โอ้โหต้องวิ่งยังไงดีวิ่งลงแล้วกันครับ แต่เลือดยังเต็มอยู่นะ 1,250 อุ้ยไม่เต็มละ โอ้โหเพื่อนโดนเก็บ คันสุดท้าย เลือดเหลืออยู่พันนิดนิด ยูนิคอร์นคาดหวังนะคาดหวังกับลูก HE เจอครับ เจอครับแต่โห เห็นอยู่นิดเดียวเห็นหัวอยู่นิดเดียว เล็งเล็ง โอ้โห944โอ้โหสะใจ944โอ้โหถึงกับขำ โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนเก็บ โบลาดในทีมไป เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูคะแนนกันนะครับ ในเกมนี้ก็ M แตกเรียบร้อยนะครับได้เอ็ด Tanker มานะครับได้ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่มาด้วยนะครับได้เงินมา140,000ค่าประสบการณ์ 4,435 พันธบัตรอีก 25 ใบนะครับชื่อในเกมก็ XZ Unicorn XZ นะครับ ยิงไปทั้งหมด 6,100 ทุ่นๆเลยนะครับ2 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,408 ก็ถือว่าสูงอยู่ยิงไป 11 นัดเข้าเป้า 8 เจาะเกราะ 8 นะครับเจาะเกราะดีมากพลาดเป้าไปก็ไม่ได้แปลกอะไรนะเพราะว่ายิงตอนที่ เป้าใหญ่ๆด้วยแล้วคันนี้ก็เอาจริงก็ไม่ได้ค่อยแม่นเท่าไหร่นะลุ้นเอาว่าจะโดนจังๆหรือเปล่านะครับเพราะว่า damage แต่ละนัดนี่หนักหน่วงมาก damage รวม 6,001 นะครับแล้วก็มีบล็อกไปด้วยนะ360แล้วก็มี assist อีก300กับ3เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 5,001 ค่ากระสุน 17,000 เท่านั้นยุทธปัจจัย 20,000 เหลือเงินมาใช้หน่อๆเลย 100,000นะครับเป็นรถพรีเมียม tier 8 TD ของโซเวียตที่เก็บเงินได้ดี แต่ว่า ความแม่นยำก็ต้องลุ้นเอานะแต่ว่าถ้ายิงได้อย่างนี้ก็โอ้โหสะใจนะของเขาแรงจริงๆสำหรับ ISU-152K คันนี้มันดีสะใจดีขอบคุณยูนิคอนด้วยนะครับสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ